ครับนี่ผมจะมารีวิวหูฟังของ ROG Theta 7.1 แท้ ตัวนี้นะครับ ซึ่งจากที่ใช้งานมาแล้วนี่ เสียงค่อนข้างดีมาก ดูหนัง เล่นเกม ก็ค่อนข้างดีเลยตัว Theta เนี่ยนะครับ ต้องปรับเสียงนิดหน่อย มีระบบใช้กับ อันนี้นี่ตัวนี้ ใช้กับคอมแล้วก็กดลงมาเป็นใช้กับโทรศัพท์ นะครับแล้วปรับมีปุ่ม volume แต่หูฟังอ่ะมันเป็นแบบ D curve reverse อะไรเนี่ยแหละ ซึ่งจริงๆแล้วมัน เราสวมแบบเนี้ย ข้างหลังอ่ะ มันต้องแบบกลับด้านกันอ่ะ มันถึงจะใส่สบาย แต่มันมาเป็นแบบ ไม่รู้เขาตั้งใจทำแบบนี้หรือทำผิด <laughs> ผมโคตรงงเลย นะครับนี่ เห็นไหม หูคนเรามันต้องกลับอีกฝั่งหนึ่งจริงๆต้องใส่ฝั่งเนี้ยเนี่ย ใส่ฝั่งเนี้ยเขาใบหูมันจะอยู่ด้านหลัง แต่มันใส่ผิดไง มันไปใส่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันก็เลยทำให้ แต่ก็ใส่ก็โอเคนะก็ใส่ได้อยู่อ่ะแต่แค่ถ้าใส่แบบนี้จะสบายกว่าเพราะมันรับกับใบหู นะครับแล้วก็มีไมค์เสียงดีตัดเสียง แล้วก็มีปรับ ตัว โปรแกรม Armoury Crate นะครับ สามารถปรับ นี่ตัว Theta นี่ สามารถปรับ เป็นระบบ 7.1 ซึ่ง จากการที่ใส่เนี่ยผมปรับแบบเนี้ย เสียงมันจะรอบทิศทางเลย ระบบ theater ปรับตัว reverse ปรับตัว reverse ซึ่ง ก็เวลาเล่นเกมดูหนังอะไรก็เสียง ชัดเจนเลย หัวต่อเป็น USB-C นะครับหูฟังตัวนี้ USB-C ซึ่ง โอเคครับฟองน้ำนี่ก็เปลี่ยนได้เขาแถมมาให้ ก็ ไม่มีอะไรมาก ปรับสีตัวนี้ได้ RGB ปรับได้นะครับ นี่
เหลืออยู่นิดเดียวเอง
อันนี้ตัวที่ปรับ
อะไร
ตัวที่ปรับ
ไม่ใช่เรื่องกระดาษ
เอฟเฟกต์สี สามารถ sync กับ ตัวของอันอื่นของ ROG ได้
3-4 อันเอง
<coughs> ซึ่งอีกตัวผมก็เป็น ROG Tron QI เดี๋ยวไว้ผมค่อยรีวิว เป็นที่วางหูฟังครับ มันวางคู่กับตัวนี้แล้วมันก็ สวยดี นะครับ ค่อนข้างสวยดี เห็นไหมครับ แล้วก็ผมก็ต่อกับลำโพงตัวนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับ ก็รีวิวก็ประมาณนี้ครับ